พูดถึงเรื่องทางใต้กันบ้างนะ หลายๆ คนภูมิใจมากเลยกับพระธาตุเมืองคอนนะคะ ที่พยายามที่จะรณรงค์นำเสนอให้เป็นมรดกโลก แต่ในขณะเดียวกันที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเขาก็มีเจดีย์ที่สง่างาม แล้วก็มีคุณค่าเป็นอย่างมาก เรียกว่าเจดีย์ปะการังค่ะ หลายๆ คนก็เป็นห่วงว่าคนจะรู้จักกันไหมจะช่วยกันดูแลรักษาอย่างไรบ้าง ผู้สื่อข่าวเด็กของเราอยากจะรายงานเรื่องนี้ไปพบกันเลยค่ะ
โอ๊คและป๊อปเป็นเด็กที่เกิดและเติบโตในอำเภอขนอม เด็กทั้งคู่นี้เคยได้ยินว่าอำเภอขนอมบ้านของเขา มีพระธาตุเจดีย์ทำจากปะการัง แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้เห็น วันนี้โชคดีค่ะ เมื่อพี่หมิงและพี่มินจะมาทำรายงานข่าวเรื่องนี้ ที่วัดจันทธาราม ตำบลท้องเนียน น้องสองคนจึงขอติดตามมาด้วยค่ะ พระธาตุปะการังเป็นโบราณสถานที่อยู่คู่กับอำเภอขนอมมาตั้งแต่เมื่อครั้งมีชุมชนแรกเกิดขึ้นที่นี่นะคะ และนอกจากที่อำเภอขนอมจะมีแหล่งท่องเที่ยว คือพาไปชมโลมาสีชมพูที่พระธาตุปะการังก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่น่ามาเที่ยวเหมือนกันค่ะ พระธาตุปะการังหรืออีกชื่อที่เรียกว่าเจดีย์ปะการัง เป็นแหล่งโบราณสถานที่สำคัญของอำเภอขนอมที่มีอยู่คู่กับชุมชนแห่งนี้มานานนับพันปีแล้ว นอกจากนี้ยังอาจถือได้ว่าเป็นเจดีย์บรรจุพระธาตุเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ที่องค์พระธาตุสร้างมาจากปะการังทั้งองค์
โบราณสถานตรงนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ คนเขาก็นับถือกันมา ส่วนมากมาจากที่ไกลมาเขาก็ได้บนบานศาลกล่าวอะไรอย่างเนี้ยคือลักษณะว่าคนพุทธนะเขาก็นับถือแบบนี้กันอยู่นะครับ ถ้าหากว่า ท่านมาเที่ยวที่ขนอมนะครับ ชมสถานที่ที่เที่ยวจากที่อื่นแล้วยังมีโบราณสถานที่สำคัญแห่งนี้ครับ ที่ควรคู่จะ มากราบไหว้บูชา นะครับ
จากเอกสารที่คุณลุงทรงพลรวบรวมไว้ ตำนานของพระธาตุปะการังมีอยู่ว่า ผู้ที่มีจิตศรัทธาจากเมืองไชยา ได้รวบรวมทรัพย์สินเงินทองและของมีค่าต่างๆ เพื่อจะได้นำไปบรรจุในพระบรมธาตุเมืองนครค่ะ แต่ระหว่างทางเกิดพายุซะก่อนเลยทำให้ต้องหยุดพักแรมกันที่เขาธาตุ เมื่อพายุสงบลงก็ได้ทราบข่าวว่า พระธาตุเมืองนครได้สร้างเสร็จแล้ว เลยร่วมกันสร้างเจดีย์ขึ้นที่เขาธาตุโดยใช้ปะการังทั้งหมดในการสร้าง และนำของมีค่าใส่ไว้ในพระธาตุปะการังค่ะ
ก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ ปะการังของเรานี่การมีการปรับปรุง ให้มีสภาพที่ดีขึ้น ในขณะเดียวกันก็อยากให้ คนในท้องถิ่นของเราเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันดูแล
เจดีย์พระธาตุปะการังแห่งนี้เป็นโบราณสถานที่ได้ขึ้นทะเบียนกับทางกรมศิลปากรแล้วค่ะ และทางกรมศิลปากรเองก็ได้เข้ามาทำการบูรณะที่นี่ขึ้นใหม่ในปี 2553 แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นหลังจากการบูรณะ คือการเข้ามาดูแลต่อจากนั้นของคนในชุมชนเองค่ะ โดยเฉพาะเยาวชนลูกหลานในชุมชนขนอมที่ควรจะได้เรียนรู้ รักคุณค่าของมรดกในชุมชนตนเอง เพราะจากการที่ได้สอบถามเด็กๆในอำเภอขนอม ทุกคนจะเคยได้ยินชื่อเสียงของพระธาตุเจดีย์ปะการัง แต่น่าเสียดายว่าส่วนใหญ่แทบไม่เคยมาพบเห็นสถานที่จริงเลยค่ะ
วันนี้หนูไปไหว้พระธาตุปะการังมาค่ะ วันแรกของหนูและครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
พระธาตุปะการังผมคิดว่าเป็นสมบัติของเด็กขนอมและ คนที่อยู่ในชุมชนขนอมที่ควรจะปกปักรักษาไว้ครับ
ภาวิทย์ไกลเสมถ่ายภาพ พุทธิตาไกลเสมรายงาน
โอ้โห กดไลค์กันหน่อยพี่อิน
นี่นะคะ
เย่คือชอบตั้งแต่ว่าไปทำข่าวก็ปั่นจักรยานไปทำข่าว
ปั่นจักรยานไปทำใช่ค่ะ
แล้วก็ยังพาแหล่งข่าวขี่จักรยานตามกันไปด้วยน่ารัก
ใช่ค่ะน่ารักนะคะแล้วก็ได้ทั้งความรู้ต่างๆที่มาเผยแพร่ให้เราได้รู้กันด้วยนะคะใช่ค่ะ
ค่ะดีจ้ะ